สืบเนื่องจากกรณีนายอดิศรเพียงเกต สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พท.กล่าวระหว่างอภิปรายนโยบายรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีครม.ว่า นายอนุทินเป็นผู้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในลำดับที่ 187 ใช่หรือไม่ รวมถึงนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาอยู่ลำดับที่ 3 ต่อมาจากการตรวจสอบพบว่าเป็นลำดับที่ตรงกับที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.โดยตั้งแต่ลำดับที่ 187 ซึ่งเป็นลำดับของนายอนุทิน นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย พท.เป็นผู้บริหารของพรรคภูมิใจไทย อาทิลำดับที่ 188 นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล ลำดับที่ 189 นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ลำดับที่ 190 นายชัยชนกชิดชอบ ลำดับที่ 191 นายเจอเศษไทยเศษ ลำดับที่ 194 นางสาวไตรสุลี ไตรสรณกุล ลำดับที่ 195 นางสุภมาศ อิสรภักดี ลำดับที่ 196 นายกรวี ปริศนานันทกุล ลำดับที่ 198 นายชลัดรัตกิจประการ ลำดับที่ 205 นายภราดรปริศนานันทกุล สำหรับนายเนวินชิดชอบอยู่ลำดับที่ 228 อ่านข่าวประกอบ เปิด 229 ชื่อกกต.เรียกรับทราบข้อกล่าวหาคดีหัวเลือกสวอนุทินลำดับ 187 เนวิน 228 อนุทินโต้คดีหัวเลือกสวไม่ใช่ผู้ต้องหาของ DSI อดิศรเปิดโพยหมายเรียกลำดับ 187 ต่อไปนี้เป็นรายละเอียดในบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาที่แจ้งยังไปยังบุคคลที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นตำแหน่งใหญ่ในทำเนียบรัฐบาลและเป็นผู้บริหารในพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 68 เพื่อให้มาให้ถ้อยคำหรือแสดงพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาต่อคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนส่วนกลางคณะที่ 26 สำนักงานคณะกรรมการกกต.ด้วยในการเลือกสวระดับประเทศเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 67 ตามพระราชกฤษฎีกาพรด.ให้มีการเลือกสวพ.ศ.
2567 มีเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏว่าท่านได้กระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกหรือร่วมกับบุคคลอื่น กระทำหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสว พ.ศ. 2561 มาตรา 70 ประกอบมาตรา 36 มาตรา 76 และมาตรา 77 วงเล็บ 1 ซึ่งการกระทำดังกล่าวทำให้การเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการได้มาซึ่งสว พ.ศ. 2561 มาตรา 62 คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน ส่วนกลางคณะที่ 26 ตามคำสั่งกกต.ที่ 1107/2565 ลงวันที่ 19 มีนาคม 68 และตามคำสั่งกกต.ที่ 1581/2565 ลงวันที่ 30 เมษายน 68 จึงจัดทำบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาเพื่อแจ้งให้ท่านทราบโดยสรุปดังนี้ สำหรับพฤติการของผู้ถูกเชิญไปรับทราบข้อกล่าวหาคนดังกล่าวที่อยู่ในบันทึกการแจ้งและรับทราบข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนส่วนกลางคณะที่ 26 สำนักงานคณะกรรมการกกต.มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ แอดผู้คิดริเริ่มวางแผนผู้ร่วมกระบวนการ 1. เมื่อประมาณเดือนเมษายน หัวหน้าพรรค ได้กระทำหรือร่วมกันกระทำหรือก่อสนับสนุนหรือรู้เห็นเป็นใจกับการกระทำของคณะกรรมการบริหารพรรค ที่มีนายพ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่ง หัวหน้าพรรค เป็นแกนนำและผู้คิดริเริ่มในการวางแผนเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาตามพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2567 ที่มิได้เป็นไปโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายทั้งยังขัดต่อหลักการพื้นฐานของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยมีผู้ร่วมกระบวนการเริ่มแรกคือ นายช นายท นายก นายจ นางสาวบ นายวและกรรมการบริหารพรรคจุดๆคนอื่น ซึ่งเมื่อบุคคลที่ร่วมวางแผนได้แล้ว จึงได้มอบหมายให้นายพ กับนายทเป็นตัวหลักในการจัดทำและวางระบบปฏิบัติการขึ้นมาในลักษณะเป็นโปรแกรมออฟไลน์ จากนั้นคณะบุคคลดังกล่าวที่เป็นคนคิดริเริ่ม ได้นำแผนที่ได้คิดเตรียมไว้ไปนำเสนอในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคจุดๆณสำนักงานใหญ่พรรคจุดๆกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีการนำเสนอแผนผ่านหน้าจอในการประชุมของพรรคจุดๆโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคจุดๆและนายนอเข้าร่วมประชุมในการเสนอแผนดังกล่าว ด้วยมีสาระสำคัญดังนี้ 1. พรรคจุดๆซึ่งท่านเป็นจุดๆหัวหน้าพรรคจุดๆได้กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคจุดๆเป็นผู้ปฏิบัติในการเตรียมจัดหาผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอให้ครบทุกกลุ่มอาชีพทั้ง 20 กลุ่ม โดยเป็นการเตรียมการและจัดหาผู้สมัครทั้งประเทศ เพื่อที่ต่อไปไม่ว่าผู้สมัครในกลุ่มใด จะมีการจับฉลากไปเลือกไขว้กลุ่มใดของสายใด ก็จะพบเจอกันในระหว่างดำเนินการเลือก เพราะได้มีการวางคนไว้ทุกกลุ่มแล้ว โดยมีโปรแกรมในการคิดคำนวณคะแนนของผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศในรอบไขว้ของแต่ละคนเป็นหลักประกันไว้คือจำนวน 60 คะแนน 2. สำหรับแผนในเรื่องค่าใช้จ่ายนั้นพรรคจุดๆซึ่งท่านเป็นจุดๆหัวหน้าพรรคจุดๆจะให้เงินสดเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละจังหวัดไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละจังหวัด โดยมีเงินขั้นต่ำจำนวน 1 ล้านบาท และกำหนดให้ไปรับเงินสดที่สำนักงานใหญ่พรรคจุดๆกรุงเทพมหานคร โดยในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ มีการกำหนดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้สมัครที่จะเป็น voter ตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 50,000 บาท ในระดับจังหวัดจะให้ค่าตอบแทนจำนวน 50,000 บาท และในระดับประเทศจะให้ค่าตอบแทนจำนวน 200,000 บาท ทั้งนี้ค่าตอบแทนที่ได้รับอาจมีจำนวนไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับความยากหรือง่ายในการหาผู้สมัครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกในแต่ละกลุ่มอาชีพ โดยในการจัดหาผู้สมัครนั้นให้มุ่งเน้นในจังหวัดเป้าหมายสำคัญ เช่น จังหวัดพิจิตร จังหวัดอ่างทอง จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดเลย จังหวัดสตูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นต้น 3. หลังจากผ่านการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดแล้ว ได้มีการวางแผนเตรียมการกำหนดจัดหาสถานที่ในการเข้าพักก่อนที่จะเดินทางไปเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศในวันที่ 26 มิถุนายน 67 ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้แต่ละทีมจัดหากันเอง โดยมีระยะห่างจากเมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร ซึ่งจัดเป็นสถานที่เลือกระดับประเทศไม่เกินประมาณ 30 ถึง 100 กิโลเมตร เช่น จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครนายก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้น เพื่อที่จะให้แต่ละทีมจะได้ดำเนินการประชุมเพื่อบงการหรือชี้นำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศจัดทำโพยที่มีหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่มีการจัดทำไว้ล่วงหน้า หรือเลขชุดหรือบล็อกโหวตโพยฮั้ว ซึ่งมีหมายเลขประจำตัวผู้สมัครที่กำหนดไว้ล่วงหน้านั้น ไปใช้ในการลงคะแนนในบัตรลงคะแนนเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับประเทศในวันที่